เคยช่วยตัวเองบ้างไหมครับสองคนนี้
ไม่เคยค่ะ
แม่
อาทิตย์มีเจ็ดวันก็ประมาณหกวันนะ
เออผมไม่เคย
สวัสดีครับ มาพบกับรายการ sexphone เสียวยกหู กับผมโอลีฟหัวจุ่มและ
ผมบิวหัวแฉะ
วันนี้ sexphone มาออกกันที่นอกสถานที่ที่
มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตหรือ อาแบค นั่นเอง
และวันนี้เรามี topic ที่จะมาถามนักศึกษาที่มอแบกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเซ็ก
พอดีกว่าไหมเมื่อยหมดแล้ว
ผมก็ว่าพอดีกว่านะ มันแข็งนะนี่รายการ sexphone เสียวยกหู ไม่ได้มาอยู่ในสตูอีกแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังปรับปรุงสตูอยู่นะครับผมให้มันยิ่งใหญ่และระบบออกอากาศเนี่ยเจ๋งกว่าเดิม
บอกเลยว่ากลับมากลับมารอบนี้เนี่ยยิ่งใหญ่โบบาเหมือนเดิมแน่นอน แล้ววันนี้ sexphone มาในตอนพิเศษนะฮะนั่นคือ sexphone เลาะริมรั้วนั่นเอง
อ่าไม่ใช่รั้วธรรมดาเป็นรั้วมหาลัย
ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่
มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตหรือว่า อาแบค นั่นเอง
บอกเลยว่าสาวๆอาแบกที่นี่เฉียบเฉียบทุกคนคือเดินมานี่แจ่มโบ๊ะ
แจ่มโบ๊ะทุกคน
แล้ววันนี้เราไม่ได้อยู่ในสตูเราก็มี topic มาเหมือนเดิม ซึ่ง topic ที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ เคยช่วยตัวเองไหมและช่วยตัวเองบ่อยสุดมากสุดแค่ไหน แล้วการช่วยตัวเองเนี่ยมันมีผลดีผลเสียอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเดินหน้าไปถามน้องๆที่มรัตนบัณฑิตว่าเคยช่วยตัวเองบ้างไหมช่วยบ่อยแค่ไหนแล้วมีผลดีผลเสียอย่างไรโอเคงั้นไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปถามความคิดเห็นน้องๆที่มอาแบกกันเลยไป เคยช่วยตัวเองบ้างไหมครับสองคนนี้
ไม่เคยค่ะ
แม่
ฉันไม่เคย
มันก็มีมั่ง
อย่างนี้ไม่เคยเพราะอะไรครับทำไมถึงไม่เคย
มีแฟนอยู่แล้วอะค่ะแค่สะกิดก็ได้
อะไรอย่างนั้นเคยเนี่ยคือบ่อยบ่อยแค่ไหน
ไม่ค่อยได้อยู่กับแฟนครับมันต้องออกทุกวันไม่งั้นมันหงุดหงิด
อ๋อหงุดหงิดนอนหลับไหมถ้าถ้าไม่ได้ช่วยตัวเองนี่นอนหลับบ้าง
ไม่หลับ
หลับมาถ่ายไหมแล้วปกติช่วยตัวเองบ่อยนี่มีผลเสียต่อร่างกายบ้างไหมครับ
ไม่นะมีผลดีมากกว่า มันสบายตัวมันนอนหลับมันมีความเออมัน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 รู้สึกโอเคมันมันมันเหนื่อยแล้วเราก็นอนอย่างเงี้ย
ไม่เมื่อยมือเหรอ
ไม่ไม่
เคยช่วยตัวเองบ้างไหม
เคยครับผมยอมรับ
ก็เคยครับ
แล้วปกติช่วยตัวเองเนี่ยบ่อยแค่ไหน
ถ้ามีแฟนก็ไม่ค่อยถี่นะครับแต่ถ้าไม่มีแฟนก็ก็หนักอยู่นะ
นานๆครั้งหนึ่งครับผมอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยครับ
เคยมีผลเสียต่อตัวเองบ้างไหมเวลาช่วยตัวเอง
มีครับมีแน่นอนเพลียเพลียหนักมากนะครับทำงานไม่ได้เลยครับผม
ถ้านานๆครั้งก็ไม่เพลียไม่ไม่มีผลเสียอะไรนะครับผมว่า
มีท่าพิเศษในการช่วยตัวเองไหม
basic basic นะครับรีบๆเร็ว
ๆช่วยตัวเองบ้างไหมครับ
เคยครับพี่
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติพี่
ช่วยตัวเองบ่อยแค่ไหนครับ
อาทิตย์ละครั้งครับผม
คิดว่าถ้าช่วยตัวเองบ่อยเนี่ยจะมีผลเสียต่อร่างกายไหม
ผมว่ามันไม่มีนะครับเพราะว่ามันก็ปกติของผู้ชายครับ
ผมก็ว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรต่อฮอร์โมนผู้ชายนะเพราะว่ามันสามารถสร้างขึ้นมาได้เรื่อยๆ
ช่วยตัวเองเนี่ยมีผลดียังไง
สมมติเราหงุดหงิดแล้วก็แบบทำไปมันก็ดีนะครับพี่
ช่วยตัวเองแล้วมันคลายเครียดเนาะ
เคยช่วยตัวเองไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วทำไมทำไมถึงไม่เคยเพราะอะไร
เอ่อมีแฟนนะคะ
ก็มีแฟนนะคะก็รู้สึกรู้สึกอายอายตัวเองอย่างเงี้ย
ไม่กล้าทำอะค่ะ
คิดว่าผู้หญิงที่ช่วยตัวเองเนี่ยมันผิดปกติไหม
ไม่แปลกนะคะ
ไม่แปลกก็เหมือนผู้ชายช่วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เคยช่วยตัวเองไหมครับ
ก็น่าจะเคยนะถ้าไม่มีแฟนนะพี่ทุกคนแหละผู้ชาย
ปกติช่วยตัวเองเนี่ยบ่อยแค่ไหน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพี่ไม่เหมือนตอนแบบที่ยังไม่มีแฟนน่าจะประมาณนั้นนะพี่
แล้วปกติถ้าช่วยตัวเองเนี่ยช่วยเคยช่วยบ่อยสุดแค่ไหน
น่าจะวันละหลายหลายรอบเลยนะมั้งพี่นะ
คิดว่าถ้าช่วยตัวเองเนี่ยบ่อยเนี่ยมีผลเสียบ้างไหม
ไม่น่าจะมีนะพี่มันทำให้สเปิร์มแข็งแรงนะครับตอนที่ผมเรียนมาครับทำให้มีลูกได้ง่ายด้วยครับ
ช่วยตัวเองกันบ้างไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่เพราะอะไรเอ่ยมีเหตุผลไหม
ก็ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเข้าฟิตเนสมันก็ไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่อะพี่
ก็ไม่มีอารมณ์อะค่ะ
ก็ถ้ามีอารมณ์มันก็หายไปเองอะพี่
คิดว่าผู้หญิงที่เขาชอบช่วยตัวเองเนี่ยมันผิดปกติไหม
ไม่ผิดค่ะมันก็มันก็เป็น
บางคนอะ
เออ
ไม่รู้อะพี่
มันทุกคนมันต้องมีอารมณ์อยู่แล้วอะเออมันต้องมีอารมณ์
คิดว่าไม่ไม่ผิดปกตินะคะ
เคยช่วยตัวเองกันบ้างไหมฮะ
ก็เคยครับ
ก็มีบ้างครับ
หนูไม่ค่อย
เอาไปสาว
คนนี้อ่ะ
ปกติเนี่ยช่วยตัวเองบ่อยแค่ไหน
อาทิตย์มีเจ็ดวันก็ประมาณหกวัน
ว่างๆเวลาเครียดค่ะ
ปีละครั้งก็ว่าได้คนนี้อ่ะ
ไม่เคยเคยแต่ดูหนัง ดูหนังโป๊ค่ะ
จิ๊บเก๋ว่ะ
แล้วปกติช่วยตัวเองเนี่ยมีผลเสียต่อร่างกายบ้างไหม
สำหรับหนูหนูคิดว่าถ้าสมมติไม่ได้ช่วยอย่างเงี้ยสิวหนูจะขึ้นแต่ถ้า แต่ถ้าเกิดหนูได้ช่วยอย่างเงี้ยหนูรู้สึกแบบหนูหนูมีความสุขแล้วก็แบบร่างกายหนูสดใสหน้าตาหนูเบิกบานค่ะ
ไม่มีอ่ะมันสำราญดี
หนูว่าต้องช่วยแล้วแหละสิวกูเยอะแล้ว
มันมีผลดียังไงบ้าง
ผลดีผลดี
หรือว่ามันน่าจะช่วยลดความเครียด
แล้วก็มันมันมันในความรู้สึกหนูคือเหมือนร่างกายเรามันมันมันสะสมของเสียอยู่ตลอดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นเราถ้าเราได้ถ่ายออกเงี้ยมันทำให้แบบร่างกายเรามันแบบดูสดชื่นขึ้นมันมีแรงในการทำอะไรต่างๆนานาใช่
หนูว่ามันน่าจะดีงั้นต้องลอง ต้องลอง
เนี่ยเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จกลับไปจะไปจับ
ไม่ค่ะเพราะว่า
โสดปะ
วันเสาร์นี้มีที่ลง
เออ
เดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันแล้วแต่อิริยาบถ
โอ้ยไม่ธรรมดาคุณ
แต่ละความเห็นแต่ละความคิดของเด็กที่นี่นะถือว่าเด็ดทุกคน
เฉียบบางคนบอกทุกวันคุณเจ็ดวัน
แต่บางคนนี่
บ้า
น้อยนิดปีเดียวครั้งเดียว
ไอ้ปีเดียวครั้งเดียวมันอยู่ยังไงบางทีผมมันไม่ได้นะบางทีไปโดนเนี่ยเสร็จแล้วผมไปไปไปแต่ทีนี้เนี่ยมันติดอยู่ที่ว่าทำเยอะทำน้อยเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรถูกปะเพราะฉะนั้นเรามีใคร
เรามีพี่ยอดสอนรัก
นี่มาให้ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับเดี๋ยวเราไปฟังข้อเท็จจริงกันเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมีผลดีผลเสียอย่างไรจากพี่ยอดสอนรักไปเลย
สวัสดีครับวินิตหลงเริงนะครับนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าพี่ยอดก็ได้ครับนะครับการช่วยตัวเองนะครับมีผลเสียต่อร่างกายไหมต้องบอกว่าการช่วยตัวเองเนี่ย ต้องถามทุกท่านก่อนทุกท่านเคยช่วยตัวเองไหมทั้งผู้หญิงผู้ชายส่วนใหญ่เลยผู้ชายบอกว่าเคยช่วยเคยช่วยเคยช่วยแต่ผู้หญิง ไม่เคยอายได้เรียกไหมฮะอายไม่เอาอายเหมือนตัวเลยจริงๆแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยสามารถช่วยตัวเองได้นะครับนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ว่าดีด้วยซ้ำนะมันเป็นการ release tension คือเป็นไงแบบทำให้เราแบบหายความตึงเครียดอารมณ์นะฮะแล้วก็ทำให้เรามีความสุขเพราะเวลาเราช่วยตัวเองเนี่ยเวลาถึงจุดยอดมันก็มีสารเอนโดรฟินหลั่งเหมือนเรามีเซ็กนั่นแหละนะครับนะก็สามารถมีได้ตามมีได้เลยนะครับเพียงแต่ก็จะมีมีมุมมองที่บอกว่ามีมากมีน้อยเกินไปมีมากเกินไปช่วยตัวเองบ่อยเกินไปอันนี้ดีหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่แต่ละคนและขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะสมมตินะช่วยตัวเองจนตอนเช้าเราไปเรียนไม่ไหวอย่างเงี้ยเพลียมากนอนแล้วมาลุกขึ้นมาช่วยตัวเองอีกทำให้ครุ่นคิดแต่เรื่องการช่วยตัวเองอันนี้ถือว่าผิดปกตินะแต่ว่าเราช่วยตัวเองแล้วเรายังสามารถที่จะเป็นไงฮะ มีกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติไม่มีผลเสียต่อการงานไม่มีผลเสียต่อการเรียนทำได้เลยมีทัศนคติที่ดีกับการช่วยตัวเองว่าบางครั้งเนี่ยทั้งกระตุ้นอารมณ์เราด้วยแล้วก็เป็นการฝึกฝนในเรื่องการมีเซ็กไปด้วยต้องคิดให้ได้แบบนี้ครับมันจึงจะจึงจะทำได้นะครับ
อื้อหือ
แหม ขอบคุณครับขอบคุณจากใจ
ต้องขอบคุณจากใจงามๆกับ
ขอบคุณจากใจ
<laughs>
นี่ลิเก
เออ ต้องขอบคุณพี่ยอดสอนรักมากๆนะฮะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการช่วยตัวเองนั่นเองนะครับผมซึ่งพี่ยอดก็บอกอ่าให้ความรู้เรามาแล้วว่าช่วยได้แล้วแต่เลยจะมากจะน้อยแต่ว่าขอให้อย่ากระทบเรื่องเรียนเรื่องอ่ะไปเลยไปเลย
ไม่ผมภาษามือไง
อ๋อ
ไอทีวีคุณไม่เคยดูเหรอผมภาษามือคุณพูดเลยเดี๋ยวผมภาษามือ
อ๋อโอเค เออ พี่ยอดเนี่ยอ่าได้บอกว่าทำได้จะมากจะน้อยทำไปเลยฮะแต่ว่าอย่าให้ไปรบกวนชีวิตประจำวันชีวิตการเรียนชีวิตการทำงานของเรานั่นเองเออทำไปเลยฮะจะทำแค่ไหนทำไปเลย
และตามนั้นนะฮะบอกเลยว่าวันนี้ก็กระจ่างพี่ยอดก็มาให้ความรู้กันเหมือนเดิมก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่ยอดอีกรอบหนึ่งนะครับแหมัมาถึงอาแบกก็ยังตามมายังไงก็อย่าลืมนะครับฝากช่องทางการติดต่อของพวกเราด้วยกับ
เออ ต้อง นะคร บ ฮะ
Facebook หนึ่งสี่สาม Studiolive และก็อะไรพี่บิว
YouTube ก็ หนึ่งสี่สาม Studiolive เหมือนกันครับ
นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe กันด้วยรับรองว่าใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อีกมากมายไม่ใช่แค่เรื่องเพศศึกษาอย่างเดียวเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ออกมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกแน่นอนครับ
ต้องฮะ ใช่เป็นเรื่องอื่นด้วย อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันอ่า
ใช่สำหรับนี้ก็ขอตัวลาก่อนผมโอริฟหัวจุ่มนะครับ
ผมบิวหัวแฉะนะฮะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์รอบหน้ารับรองว่าสนุกสุดเสียวเหมือนเดิมแน่นอนสำหรับวันนี้ไปครับสวัสดีครับ ป่าป่าป่าแล้ว